ทำใจให้หยุดในหยุด หยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่ง นิ่ง ในนิ่ง ลงไปตรงกลางกายของเรานะจ๊ะ ให้ใจนิ่งแน่นเบาๆ สบายๆ ใจใสๆ ตรึกนึกถึง ดวงใสองค์พระหรือพระเดชคุณหลวงปู่ อย่างสบายๆ อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราคล่องนะจ๊ะ ให้ใจนิ่ง ใครที่ ยัง หยุดไม่สนิทก็ ทำความรู้สึกไปก่อน ทำความรู้สึกกับตัวของเราขยายใหญ่ขึ้น อย่างสบายๆ เท่าที่เราจะทำได้นะจ๊ะ ใครเขาถึงดวงธรรมก็ใจหยุดอยู่ในกลางดวงธรรม ถึงกายภายในก็หยุดอยู่ในกลางกายภายใน ก็ถึงพระธรรมกายก็หยุด ในกลางองค์พระ ธรรมกายใสๆ แตะใจไปเบาๆ สบายๆ ฝึกฝน เวลาอยู่ที่บ้านนะจ๊ะ ใจเย็นๆ ทำช้าๆ ชัดๆ ทุกขั้นตอนเลย ต้องฝึกช้าๆ ชัดๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวจะเร็วเองนะ เมื่อเราคล่องแล้ว ช้าๆ ชัดๆ ดื่มกินความสุขภายใน ทุกขั้นตอนเลย ช้าๆ ชัดๆ ใครทำคล่องแล้วก็หยุดนิ่ง ให้ใส สว่าง แล้วเราก็น้อมไตรธรรมอาหารหวานข้าว ที่เรานำมาบูชาข้าวพระซึ่งเป็นของหยาบ น้อมไว้ที่กลางกาย ตรงกลางนะ ตรงกลางที่เรามีความรู้สึกตรงเนี้ยกลาง ซึ่ง ถ้าใจหยุดไม่สนิท มันก็เหมือนกับ มันมองเรามองจากที่สูงท็อปวิวลงไป แต่ถ้าหยุดสนิทแล้วมันจะ เห็นรอบตัว เห็นไปรอบทิศ แล้วก็ไทยธรรมก็จะอยู่ตรงกลาง จะใส ตาม สิ่งที่เราเห็น เห็นดวงใสไทยธรรมก็ใส เห็นกายภายในใส ไทยธรรมก็ใสตาม เห็นองค์พระใสใส ไทยธรรมก็จะใสตาม การบูชาข้าพระคือการนำของหยาบเนี่ย ประกอบวิชาธรรมกาย ให้เป็นของละเอียดในอานุภาพแห่งมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราเนี่ยเป็นต้น คุณยายอาจารย์ ทีมงานพระเดชพระคุณหลวงปู่นะ ท่านจะ น้อมนำไปถวาย เป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านดับขันธปรินิพพานนามาแล้ว ถอดขันธ์ทั้งหลาย ที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาหลุดเหลือแต่ธรรมขันธ์ ที่เป็นนิจจังสุขขังอัตตา หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะแล้ว เป็นตัวของตัวเองแล้วอยู่ในอายตนะนิพพาน พระเดชคุณหลวงปู่ถ้าไปเป็นปกติ เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะประกอบวิชาธรรมกายที่ท่านเชี่ยวชาญนี้ พร้อมกับมหาปูชนียาจารย์ซึ่งเป็นทีมงานของท่าน ก็เป็นเรื่องง่าย สำหรับท่าน ที่ทำได้ง่าย แต่ก็เป็นเรื่องยากสำหรับเราที่ยังทำไม่ได้อย่างท่าน ถ้าเราทำความบริสุทธิ์ โดยการหยุดนิ่งตามคำสอนของท่าน บริสุทธิ์ถึงในระดับที่ท่านยอมรับเราได้เนี่ย ท่านก็จะน้อมเราเนี่ยติดในไส้กลางของท่าน ไปอยู่ตรงกลางเลย แล้วก็ควบขึ้นไปเลย จะทับทวีไทยธรรมเนี่ย มากมายทีเดียว เข้าในกลางองค์พระของท่าน ธรรมกายของท่าน ที่ซ้อนๆกันอยู่มากมายเยอะแยะ นับไม่ถ้วนเลยอย่างเป็นระบบระเบียบ มันเป็นอาณาจักรแห่งองค์พระ เป็นโมเลกุลขององค์พระที่เรียงกันอย่างมีระบบระเบียบ หนาแน่นแต่ไม่แออัดยัดเยียดอย่างอึดอัด แล้วก็ มีชีวิตจิตใจที่ประเสริฐบริสุทธิ์สูงส่ง ทุกกาย ไทยธรรมก็จะขยายตามไปนั่นแหละ อยู่ในกลาง ขององค์พระ เต็มไปหมดเลย มหาปูชนียาจารย์กายธรรมนั่นก็จะซ้อนกันอยู่ กับพระเดชพระคุณหลวงปู่ แล้วก็ทำไปด้วยกัน น้อมไปด้วยกันนั่นแหละ การไปสู่อายตนะนิพพานของท่านมันเป็นปกติของท่าน พอเรานึกอาราธนาท่านนิดหนึ่ง ใจผูกพันกับท่าน ท่านก็แวบเดียวขึ้นไปเลย ทั้งทีมท่านขึ้นไปเลย น้อมเอา ไตรธรรมซึ่งเป็นของละเอียด สว่างไสว ในอายตนะนิพพาน น้อมถวาย ธรรมกายของ พระสัพพัญญูพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ตั้งแต่ธรรมกายหน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวาเป็นต้นไป สว่างไสว โดยธรรมธาตุอันบริสุทธิ์ของท่าน ใสเป็นวิราคธาตุวิราคธรรมที่สะอาด ที่บริสุทธิ์ สว่างด้วยธรรมรังสี ของพระธรรมกายทั้งหลาย ทุกพระองค์สงบนิ่ง เข้านิโรธ สมาบัติตลอด เป็นนิรันดร ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด ในภพทั้งสามเหมือนอย่างพวกเราหรือ สรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างนั้น อายตนะนิพพานไม่มีโบสถ์ไม่มีวิหารไม่มีศาลาการประเรียนเพราะ ไม่มีความจำเป็น จะต้องใช้บังแดดบังลมบังฝน ที่โล่งว่าง ไม่มีกิจอย่างอื่น ไม่มีการยืน ไม่เดินไม่นอน ไม่ทำกิจแบบมนุษย์ มนุษย์ต้องมีใช้อิริยาบถอื่นเพราะมันปวดมันเมื่อยต้องทำภารกิจการงาน ต้องขับต้องถ่ายต้องรับประทานอาหารเป็นต้น แต่นี่ท่านพ้นแล้ว เป็นธรรมธาตุอันบริสุทธิ์สว่าง เป็นแหล่งแห่งบุญล้วนๆเลย นั่นแหละจ้ะที่ เราจะไป ถวายเป็นพุทธบูชาที่เรียกว่าบูชาข้าวพระ ก็คือบูชาข้าวพระพุทธเจ้า ซึ่งไปถึงองค์จริงๆถูกตัวจริง ไม่ใช่เพียงขอถึง เมื่อเราจัดภัตตาหาร ใส่ถาดตั้งไว้หน้าโต๊ะหมู่บูชา ด้วยจิตอันเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีพุทธปฏิมากร เป็นตัวแทนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้ไปถึงเลย และบุญก็เกิดขึ้น บุญญาธาตุมารวมเป็นดวงใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกายของเรา ซึ่งพระเดชคุณหลวงปู่และทีมงานท่านก็คุมบุญนี้ ให้กับเรา ติดหมดเลย ทุกกาย ทั้งตรวจตา ดูวิบากกรรมวิบากมารของเรา ที่มันติดมาข้ามชาติ เราดำเนินชีวิตผิดพลาดมาทุกชาตินั่นแหละ ไม่มากน้อยบางชาติมากบางชาติน้อย เพราะอกุศลก็สิงจิต ผู้ที่ส่งอกุศลเข้ามาเข้ามาสิงจิตก็คือ พญามารนั่นแหละ บังคับ ทางกายวาจาใจ แล้วก็ เสร็จโปรแกรมไม่มีวิบากกรรม แล้วก็สร้างภพภูมิรองรับ ตรึงให้ติดวนเวียนอยู่อย่างนั้น ในภพภูมิต่างๆที่มีแต่ความทุกข์ทรมานของชีวิต แล้วก็หุ้มด้วยความไม่รู้ เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างว่าทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ แล้วทำไงถึงจะหลุดได้อะไรก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย ไม่รู้ถึงเกี่ยวกับเรื่องการเวียนว่ายแต่เกิดไม่รู้เรื่องภพเรื่องญาติ ไม่รู้อะไรคือเป้าหมายชีวิตจะไปสู่เป้าหมายชีวิตอย่างไร ชีวิตก็ทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้น มันจะติดมาเป็นวิบากกรรมตรงกลางกายของทุกๆกาย มหาปูชนียาจารย์ทุกท่านก็จะเอาบุญนี้แหละแก้ไข เมื่อวิบากกรรมเกิดขึ้นโดยบาปศักดิ์สิทธิ์ จะแก้ไขก็ต้องแก้ไขด้วยบุญศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเราต้องทำเอง บุญจะเกิดขึ้น เราต้องทำเอง ส่วนท่านก็ช่วยเสริมเอาบุญนี้แก้ไข โดยวิธีพิเศษที่เราทำไม่ได้ เป็นทางลัดเพราะท่านจะหอบเรา ไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั่นแหละ ไปพักกลางทางที่ดุสิตบุรีวงศ์วิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ จะตรวจตราแก้ไข วิบากกรรม วิบากมารก็คือ สิ่งที่พญามารเอามาเติม เมื่อวิบากกรรมมันเจือจางลง แต่เราประมาทในการดำเนินชีวิต เขาได้ช่อง เขาก็เติมไปเรื่อยอย่างที่เราไม่รู้ตัว และเราเพราะเราไม่รู้จักเขาไม่เห็นเขา ไม่รู้พฤติกรรมของเขาเขาทำอย่างไร แต่เขามีอานุภาพมาก ก็เติมเติมก็แปลว่า เราก็มีอุปสรรคของชีวิตไปอีก เพราะนั้นมหาปูชนียาจารย์ทุกท่านก็จะอาราธนาพระนิพพาน มากมายทีเดียว ลงซ้อนแก้ไข ด้วยอานุภาพแห่งวิชาธรรมกาย แก้ไขไปเรื่อยเลย โดยบุญศักดิ์สิทธิ์ สู้กับบาปศักดิ์สิทธิ์ เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นให้ค่อยๆคลี่คลายไป อย่างที่เราไม่รู้ตัวเลยเพราะเราไม่เห็น เพราะฉะนั้นบางทีมันก็ไม่ได้ดังใจเรา เพราะว่า บุญก็ ต้องมีเวลาทำงานเช่นเดียวกับบาปเขาก็มีเวลาทำงาน ก็ชิงช่วงช่วงชิงกันอยู่ ใครละเอียดกว่าก็ส่งผลก่อน มันก็จะเป็นไปอย่างนี้ เพราะนั้นเมื่อไม่ได้ดังใจบางทีเราก็จะนึกว่า ทำไมบุญไม่ช่วยเราเราทำไม่เยอะ แต่เราไม่รู้ละไอ้ที่บาปเราทำนั่นแหละมาเยอะเช่นเดียวกันเนี่ย เราไม่รู้อ่ะ เพราะเราไม่เห็นน่ะ เมื่อไม่เห็นก็เลยเข้าใจว่า มันไม่มีบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่ผู้ที่เห็นมีเนี่ย เพราะนั้นท่านก็แก้ไขเรา แล้วก็อธิษฐานจิตทีเดียวนะจ๊ะ ขออนุภาพแห่งบุญนี้ ให้เราสมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ ให้เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย ให้เราได้ สร้างบารมีเรื่อยไปจนกระทั่งหมดอายุไข ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม บาปกรรมใดๆอย่าได้กระทำอีกเลย ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ให้ทำแต่สิ่งดีๆ คนภัยคนพาลให้ห่างไกล บัณฑิตนักปราชญ์ก็ให้เข้าใกล้ ให้เราได้ใช้ เวลาของชีวิตและทุกสิ่งที่เรามี เป็นไปเพื่อการสร้างบารมี เหมือนบรมโพธิสัตว์ในกาลก่อน ที่ท่านมีดวงปัญญา รู้ว่าอะไรควรติด อะไรไม่ควรติด อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ โดยเฉพาะพระองค์ของเราเนี่ย ท่านมีมโนปณิธานอย่างแน่วแน่ทีเดียว ท่านติดในมโนปณิธานของท่านเพียงอย่างเดียว ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต เพราะนั้นตลอดเส้นทาง ที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางของท่านนั้น ท่านไม่ติดอะไรเลย มีทรัพย์สละทรัพย์ มีอวัยวะสละอวัยวะ มีชีวิตสละชีวิต ปล่อยในสิ่งไม่ควรติด แต่ไปติดมโนปณิธาน ที่ จะบรรลุพระโพธิญาณ เหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราเนี่ยท่านก็ติดในสิ่งที่ควรติด ไอ้สิ่งที่ไม่ควรติดท่านก็ไม่ติด ตลอดในเส้นทางสายกลางนี้ ซึ่งเป็นเส้นทางเดียว ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม สิ่งที่ท่านติดคือติดที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ที่จะช่วยปลดปล่อยตัวเอง ให้พ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพยามาร นอกนั้นท่านไม่ได้ติดอะไรเลย ไม่ว่าจะเกิดมาเป็นอะไรก็ตาม แม้ภพชาติปัจจุบันที่มาเกิด ในยุคนี้เนี่ย ท่านก็ไม่ได้ติดอะไรเลย การก่อสร้างก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอา ท่านมักจะใช้คำว่าสร้างอะไรก็สร้างได้วะ แต่มุ่งนู่น ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม และส่วน แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกับผู้ที่สร้างบารมี ติดตามตามติดท่านมา ช่วยทุกมนุษย์ ช่วยแก้ไขกันไปอย่างนั้น ไม่ติดไม่ข้องอะไรเลย ท่านติดในสิ่งที่ควรติด แต่สิ่งที่ไม่ควรติดจะเป็นเครื่องเครื่องข้องท่านก็ไม่ติด เพราะข้องนั้นมันแปลว่าที่ขัง ข้องปลาก็ขังปลา ข้องใจก็ขังใจไว้ให้ละทมทุกข์ เพราะนั้น ท่านก็ไม่ติดข้องสิ่งใดเลย ติดที่มโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ เราเป็นลูกเป็นหลานท่านก็จะต้อง เดินตามรอยท่านนะลุงนะ ติดในสิ่งที่ควรติด สิ่งที่ไม่ควรติดเราก็อย่าไปติด ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้เป็นไปเพื่อการสร้างบารมีของเรา ในปัจจุบันในชาตินี้เรากำลังสร้างบารมีอยู่ ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้ ไอเรา จะประกอบธุรกิจการงานอันใดที่เป็นสัมมาอาชีวะ ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญเป็นมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย ธรรมอันใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเดชคุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ได้บรรลุ ให้เราได้บรรลุธรรมนั้น ให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ไอ้สิ่งแวดล้อม จะเป็นคนสัตว์สิ่งของก็ให้เกื้อกูลต่อการสร้างบารมีของเรา ให้เราดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท อัคคีภัยโจรภัยราชภัย ภัยทุกชนิดสาตราวุธเขี้ยวงามอเสน่ห์เลขคนมนต์คาถา เจ้าทรงผีสิงสิ่งที่ไม่ดีให้ละลายหายสูญไปให้หมด ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงาม ที่เป็นบรรชิตบรรพชิตก็สร้างบารมี ให้ได้บริสุทธิ์บริบูรณ์แห่งการประพฤติพรหมจรรย์ แตกฉานแทงตลอด ในคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวท เจียจารทั้งเทศนา สั่งสอนไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลาย ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอรรถะและพยัญชนะ ใครได้ยินได้ฟังธรรมก็ให้ ได้บรรลุธรรมกาย ให้เรานั่งนอนยืนเดินเป็นสุข ปฏิบัติธรรมะ ได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ ให้เข้าถึงธรรมสะดวกสบายง่ายได้รู้ญาณแม่นยำทีเดียว ให้รู้เห็นถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการเนี่ย แล้วก็อธิษฐานจิตให้ดี